สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ๋อม สกาวใจฟาดรัฐบาล ขอเวลาอีกไม่นานยึดมาเพื่อปราบโกง ก่อนแฉผลงาน เรียกว่าจับตาดูการทำงานของรัฐบาลแบบไม่คลาดสายตาเลยทีเดียว สำหรับนักแสดงสาวมากฝีมืออ๋อม สกาวใจ พูลสวัสดิ์ เมื่อเจ้าตัวออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างดุเดือดไม่เว้นวัน ล่าสุด 26 มกราคม อ๋อม สกาวใจ โพสต์ภาพข้อความฉะรัฐบาลอีกรอบ หลังบอกว่าจะเข้ามาเพื่อปราบโกง แต่ผลคะแนนดัชนีรับรู้การทุจริตประจำปี 2564 กลับตกลงจากปีก่อนหน้า ทำให้อันดับโลกตกลงไปด้วย โดยระบุว่า ขอเวลาอีกไม่นานยึดมาเพื่อปราบโกง ดูผลงานหน้าสองค่ะ ประชาชนเผยผลคะแนน CPI ดัชนีรับรู้การทุจริตประจำปี 64 พบไทยได้ 35 คะแนนอยู่อันดับ 110 โลก ตกจากปีที่แล้วที่ได้ 36 คะแนน อันดับ 104 โลก รั้งอันดับ 6 อาเซียน พบคะแนนในส่วนสินบนเจ้าหน้าที่รัฐมีพฤติกรรมมิชอบ ทำลดฮวบแต่การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ได้สูงขึ้น พร้อมแปะแคปชั่นคนดี ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณครับ